สวัสดีครับคุณการ
สวัสดีค่ะ
จ้า
เชิญครับ
ค่ะพอดีจะขายบ้านนะคะแล้วทีนี้ชื่อคุณแม่ค่ะอยู่ในโฉนดด้วยแต่ว่าคุณแม่เสียไปแล้วส่วนผู้จัดการมรดกของคุณแม่ค่ะก็เป็นคุณยายซึ่งก็เพิ่งเสียไปเหมือนกันนะคะแบบนี้ต้องต้องทำยังไงบ้างนะคะ
อืม อืม
แบบนี้ก็ต้องไปร้องผู้จัดการมรดกครับผมฮะหนึ่งร้องผู้จัดการมรดกของแม่กับร้องผู้เอ่อร้องผู้จัดการมรดกของแม่
อืม
แล้วก็แม่ยายเป็นผู้จัดการมรดกเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ก็ไปร้องผู้จัดการมรดกของแม่อย่างเดียวฮะเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ผู้จัดการมรดกของแม่มันเสียชีวิตไปแล้วไง
อืม
อืม
อ่า
เออ
ก็คือลูกคนถามเนี่ยฮะ
ก็ เออก็ก็ก็ไปร้องผู้จัดการมรดกของแม่
อ่าใช่ค่ะหนูเป็นลูก
ก็ไปร้องผู้จัดการมรดกของแม่เสียพอร้องเสร็จปุ๊บก็ไปขายได้ครับผมครับนะทีนี้
อืม
อ่าแล้ว
พี่พี่เอ่อมีลูกกี่คนนะแม่
ค่ะ ถ้าตามทะเบียนสมรสมีคนเดียวค่ะ
คนเดียวใช่ไหมแล้วก็พ่อยังอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อยู่ใช่ไหมพ่อก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกของแม่ด้วยนะ และก็ลูกมีสิทธิ์ได้รับมรดกของของของแม่ด้วยเท่ากับมรดกชิ้นนี้
ค่ะ
ผู้ผู้ที่รับมรดกมีสองคนพ่อกับเราแล้วพ่อพ่อยอมไหม
อ่าถ้าสมมติชื่อคุณพ่ออยู่ในโฉนดอยู่แล้วอะค่ะต้องทำอะไรเพิ่มไหมคะ
อืม
ฮะเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมเหรอ
ใช่ค่ะเป็นชื่อคุณพ่อกับคุณแม่สองคน
เยอะ
แสดงว่า
อยู่ในโฉนด
อ่า
ทรัพย์นั้นเนี่ยมีชื่อพ่อกับแม่และได้มาแล้วว่า ชื่อพ่อกับแม่แล้วแม่เสียชีวิตใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ทีนี้พ่ออยากขายไหมล่ะ
ใช่ค่ะกำลังจะทำเรื่องขายบ้านแต่ว่า
พ่อก็อยากขายด้วย
ใช่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างแล้วก็ต้องไปทำเรื่องที่ไหนบ้างอะค่ะ
เอกสารเอก เอกเอกสารก็คือหนึ่งหนูคุณการจะต้องไปร้องผู้จัดการมรดกของแม่ซะก่อนให้ศาลสั่งเราเป็นผู้จัดการมรดกของแม่พอเสร็จปุ๊บก็ ไปทำสัญญาซื้อขายกับตัวคนซื้อได้ พอซื้อเสร็จปุ๊บต้องให้พ่อเซ็นนะพ่อพ่อเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ร่วมด้วย
พ่อจะขาย
และพ่อและพ่อก็เป็นผู้ที่ได้รับมรดกเอ่อเอ่อรับมรดกของแม่ด้วยก็ต้องเซ็นยินยอมด้วยครับผมครับอืม
อืม
ครับ
โอเคค่ะแต่ว่าไม่ต้องใช้เอกสารอะไรของคุณยายที่เสียไปแล้วใช่ไหมนะคะ
ยายไม่ต้องเลยฮะยายมันตัดขาดไปแล้วเพราะยายเสียชีวิตไปแล้วเพราะยายเป็นเพียงแต่เป็นผู้จัดการมรดกของแม่แค่นั้นเองตอนนั้นและยายเสียชีวิตไปแล้วแต่ถ้ายายไม่เสียชีวิตเนี่ยยายมีสิทธิ์ได้รับมรดกของแม่ด้วยนะครับผมครับ
ค่ะ
แต่เสียชีวิตไปแล้วก็ถือว่ากฎหมายเขาตัดเลยนะพ่อแม่ของพ่อแม่ของผู้ทรัพย์เจ้าทรัพย์เนี่ยถ้าเสียชีวิตไปแล้วก็ตัดเลยครับผมครับ อืม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นะ เอ่อรีบไปยื่นเลยเพราะใช้เวลาประมาณสี่สิบห้าวันนะครับผมครับผมครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมนะครับ
ครับครับผมครับ